สถานีรถไฟนครลำปางนะครับ มาชมการหลีกของขบวนรถด่วนที่ 52 นะครับขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางน้ำปรับอากาศขบวนที่ 7 นะครับ ขณะนี้เวลา 18:00 นนะครับขบวน 7 นะครับล่าช้ามา ครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังทำขบวนเข้าเทียบชานชาลาที่ 1 นะครับของสถานีรถไฟนครลำปางนะครับ ขบวน 52 นะครับก็จอดรออยู่ชานชาลาที่ 2 นะครับเป็นทางประธานของสถานีนะครับ ระหว่างเคารพธงชาตินะครับขบวนรถด่วนพิเศษสลาน้ำปรับอากาศขบวนที่ 7 ก็กำลัง ทำขบวนเข้ามาในชานชาลาที่ 1 นะครับ
โปรดทราบเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารโปรดถอยห่างออกจากเครื่องของบริษัททางที่หนึ่งด้วยค่ะ
ขบวน 7ทำขบวนเข้ามาในชานชาลาที่ 1 แล้วนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปขุนตาลลำพูนและปลายทางสถานีเชียงใหม่ เที่ยวเวลาในตั๋วมี 37:33 นาที มีตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ครับเดี๋ยว 52 ก็ออกนะครับ 52 รอทางนะครับตอนนี้เวลา 18 นาฬิกา52 ออกไป 04 นะครับตอนนี้เราขบวน 7 เข้าก่อนนะครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษที่สุรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 7 ออกจากสถานีนครลำปาง ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครลำปางไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีขุนตาล ลำพูนและปลายทางสถานีเชียงใหม่ ขอบคุณค่ะ
ขบวนรถด่วนพิเศษนะครับที่ 7 นะครับเสาหางฟ้าขึ้น สู่ท่าอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขบวนรถด่วนพิเศษที่ 7 จะทำขบวนออกจากชานชาลาที่ 1 นะครับ เหมือน 52 จะออกด้วยนะครับ เอาละครับขบวน
โปรดทราบ
สถานีได้ปล่อยขบวน 52 ด้วยนะครับ
ขณะนี้ได้กำหนดเวลา ขบวนรถด่วนขบวนที่
ออกไป 04 นะครับทั้งคู่
52 ออกจากสถานีนครลำปาง ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครลำปางไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีแม่มอบ้านเอกเป็นไทยสถานีต่อไป สถานีรถไฟนครลำปางในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะได้มีโอกาสบริการรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
ขบวน 52 ออกด้วยนะครับออกไป 04 ตามเวลาทั้งคู่นะ ไป 04 ทั้งคู่นะครับ